สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักสภาพมือสองค่ะ แอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดชุดปาร์ตี้เดทนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา เจ็ดพัน บาทนะคะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะ ห้าสิบแปด บาทค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะลูกค้าที่สอบถามเข้ามาบอกว่าคล้ายๆ อยากได้ชุดออกงาน
อ่ะ
ชุดออกงานจะเป็นคล้ายๆกับเพื่อนเจ้าสาว กินเลี้ยงตอนคืนนะลูกค้าจะเอาเอาเอาหูซิบหอยได้หูซิบรู้สิบสดมาก
ได้ค่ะ อยู่กันสองคนนะคะ
อยู่กันสองคน ขออภัยลูกค้าด้วยค่ะลูกค้าจ๋าปกติจะมีคนรู้ให้แต่วันนี้
เต็มที่แล้วค่ะพี่เอ๋ค่ะ เต็มที่แล้ว
น้ำเรามาด้วยกัน
เต็มที่แล้ว
อ่าลูกค้าจ๋าวันนี้สดมากเป็นชุดปาร์ตี้เดทชุดออกงานเป็นเพื่อนเจ้าสาวค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวได้ไหม
ค่ะ อ่ะได้
ก็ได้นะเพราะว่าเราเป็นแบบฝ่ายฝ่ายหญิงเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวก็ได้เหมือนกันนะคะ
ได้เหมือนกัน อ่ะได้ แนะนำค่ะลูกค้าจ๋าเลิศเลิศสวยๆเลยเป็นปาร์ตี้เดรสสั้นยาวมีค่ะค่ะพี่แอลค่ะ
ป้าทีโท ค่ะ มาหมดค่ะมาหมดค่ะ
มีมาทุกสีมีมาทุกไซส์นะคะ
จ้าค่ะน้ำค่ะอุ้ยเปลี่ยนตัวเลยค่ะ
ค่ะ พี่แอลจะใส่สองสามตัวทีเดียวพร้อมกันไหมคะอุ้ยแต่ตัวนี้เลิศนะ
อุ้ยน้ำเขาเป็นแบบว่าคล้องคอ
อ่ะ
ลูกค้าจ๋าปาร์ตี้เดย์คือแบบร้านให้เช่าอย่าพลาดนะ
ใช่ค่ะ
อย่าพลาดเลยนะลูกค้าจ๋าเพราะว่าต้นทุนต่อชิ้นเขาคือคุ้มมากค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
ต้นทุน
เอาทุกตัว
น้ำอุ้ยเลิศนะ
อาศัยทุกตัว เลิศนะ
อุ้ยเลิศเด้อลูกค้าจ๋าสไตล์แบบนี้ก็มีมานะคะ
ใช่ค่ะ เป็นเกาะอกเป็นสายเดียวค่ะ เปิดไหล่เปิดซ้ายเปิดขวามีมาหมดค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับงานปาร์ตี้เดทของเรา
ใช่ค่ะ
ใครชอบออกงานใครชอบงานสังสรรค์ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยค่ะบทนี้คุ้มแน่นอนค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ ราคา เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋ามีทั้งตัวสั้นตัวยาวแขนกุดคล้องคอปาดหน้าปาดหลังสารพัดปาดอยู่ในนี้
ค่ะ
เลือกโทนสีก็ค่ะค่ะลูกค้าจ๋าชอบดำดำเรียบๆน้ำค่ะ ออกแนวเซ็กซี่เซ็กซี่ก็มีค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าชอบสีฉูดฉาดสีแดงสีส้มสีเขียว
ค่ะ
มีมานะมาน้ำ
ค่ะป้าอุ้ยไซส์หนูเลยอะ
น้ำใส่น้ำยังมาใส่น้ำยังมาค่ะ
ไซส์หนูเลย
ใหญ่มากค่ะน้ำค่ะใหญ่มากขอโทษค่ะ น้ำค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอโทษค่ะน้ำค่ะ
อ่ะเป็นเหลื่อมๆแบบนี้มีมาค่ะลูกค้าจ๋าเป็นกากคงกากเพชรมีมาค่ะค่ะค่ะปนปนมานะคะลูกค้าจ๋าแต่ละตัวคืออลังการงานสร้างเลยเป็นปาร์ตี้เดทเป็นงานออกงานนะคะเออเป็นชุดออกงานโอ้เป็นงานออกงานนะคะเป็นชุดออกงานค่ะลูกค้าจ๋าชุดกลางคืนนะคะ
ใช่ค่ะ เออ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  เออ เออได้ได้ได้เป็นงานออกงานก็ได้
เป็นงานออกงานนะ
อ่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้า
คุณพี่อ๋อ สวยเหมือนใส่แล้วเหมือนเจ้าหญิงเลยนะหนูว่า
อุ้ยโลดนะ
เลิศมาก
ล่าสุดคือรู้รู้สิบข้างหลังไม่ได้เดี๋ยวน้ำค่ะ
แล้วข้างหน้าก็ไม่เกาะด้วย
โอ้คณะก็ไม่เกาะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้านะบอกได้คำเดียวพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เปิดร้านให้เช่า เปิดร้านชุดแต่งงาน
ค่ะ
หรือแม้แต่แบบว่าหารกันใส่ได้ไหมคือฉันจะไปงานเนี้ยตอนเนี้ยตอนช่วงเย็นหรือช่วงค่ำก็สามารถหารกันไปใส่ได้
อ่ะได้ ค่ะ
เพราะว่ากระสอบนี้ลูกค้าจะราคา เจ็ดพัน บาทเท่านั้น
โอ้โห
ยั่วมากค่ะน้ำค่ะ
ยั่วเลย
น้ำอยากเปลี่ยนตัวมากค่ะ
น่ารักเนาะ
อุ้ยลูกค้าจ๋าสีน้ำตาลแบบเรียบมากค่ะน้ำค่ะไม่มั่นใจว่าเป็นแบรนด์อะไร แต่เกาะอกนี่คืออกเขาเกาะอยู่นะ
อ่ะ
แต่ว่าขออภัยลูกค้าด้านด้านหลังน้ำสิรูดรูดสิบให้ให้ได้แค่นี้ แต่ส่วนมากเกาะอกเขาอยู่ค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
เป็นสไตล์แบบนี้ฟุ้งฟิงน่ารักแบบนี้ก็มีมา เจ็ดพัน บาท คุณภาพเกรดเอต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าห้าสิบแปด บาทน้ำเอาคือสวยแท้
ค่ะ สวยอุ้ยอันนี้สวยจัง
อุ้ยตัวนี้พี่ใส่ได้ปะนะ น้ำพี่ใส่ได้
ไม่มั่นใจแต่ว่าตัวนี้คือ
น้ำ คือตอนนี้อยากลองมาก
เลิศ
อยากลองมากถึงหุ่นไม่สวยขออภัยลูกค้าด้วย หุ่นหุ่นไม่สวยแต่ใจรักค่ะลูกค้าจ๋า <laughs> นะหุ่นไม่สวยแต่ใจรักค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าลูกค้าจ๋าอย่ารอทุยสีเขียว
อ่ะ เขียวเหนียวซับมากลูกค้าจ๋า
เขียวเหนียวซับก็มาค่ะ
ป๊าดสวยมากค่ะลูกค้าจ๋าสั้นยาวมีค้านะคะสั้นมีมายาวมีมาค่ะลูกค้าจ๋าสั้นๆอาจจะใส่เป็นงานกลางวันได้นะใส่แบบงานแบบว่าไม่ได้หรูหรามากนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยแต่เลิศอะตัวนี้สวยได้อุ้ยได้อยู่นะ
เรียบๆนะ
ได้อยู่นะ
ถ้าเป็นแบบว่าสไตล์ของเขาเป็นคล้ายๆกับโชว์คอ
อ่าใช่
จักรแล้ตรงแบบว่าเปิดเปิดเปิดพอดีเป๊ะเลย
เอาเลิศนะ คือถ้าใส่แล้วเหมือนกับว่าโชว์ทรวดทรงนะ
ลูกค้าจ๋าด้านหลังนี้ของเขาไม่มีคนรูดซิปให้
โชว์เอวโชว์สะโพก
พอดีนะลูกค้าจ๋าพอดีไซส์ส่วนมากนะพี่ว่าไซส์ L นะ
อ่าใช่ค่ะ
เพราะว่าพี่ก็ L แล้วนะถ้าเสื้อผ้าที่ใส่จริงพี่จะใส่ของ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ค่ะน้ำค่ะถ้าเป็นเกงนะจะเป็น
ค่ะ
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล แต่ว่าพี่ว่านะไซส์ของเขาน่าจะประมาณไซส์ของคนไทยทั่วๆไปแต่ว่าเล็กๆก็มีนะลูกค้าจ๋าเล็กๆก็มีใหญ่ๆอุ้ยเปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีกเดี๋ยวพอดี
หูสี
เปลี่ยนอีกเดี๋ยวดิ
เลิศมาก
น้ำค่ะเปลี่ยนอีกเดี๋ยวดิ
ค่ะ
มันเหมาะกับพี่ทุกตัวเลยค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
มันเหมาะกับพี่มากแต่ว่าเกาะอกนี่ยางเขาค่อนข้างสภาพใช้ได้เลยนะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแต่ว่าเสียหายเปื้อนดำชำรุดอาจเจอบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่ค่ะขาดเปื้อนดำมีเจอค่ะลูกค้าจ๋ารับเป็นกระสอบนี้ก็ได้
ค่ะ
หรือว่าเป็นกระสอบใหม่ก็ได้มีพร้อมจัดส่งค่ะป้าตัวนี้เลิศมากสีแดงค่ะ
เปลี่ยนอีกเดี๋ยววะเปลี่ยนอีกเดี๋ยววะ
สีแดงเปรี้ยวมากอุ้ยตัวนี้สวย
เปลี่ยนอีกเดี๋ยววะ น้ำค่ะอันนี้เป็นสายเดียว
ไล่โทนสี
สายเดียวค่ะน้ำค่ะอันนี้เปลี่ยนอีกเดี๋ยววะ
ค่ะ
อะไรโทนสีสไตล์แบบนี้ก็มีมานะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นปาร์ตี้เดทนะไม่จำเป็นต้องเป็นโทนสีนะลูกค้าจะอุ้ยน้ำพี่ขอลองได้ปะ
อุ้ยน่ารัก น่ารักเนาะ
น้ำค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
โอ้ไปแล้วเหรอคะน้ำค่ะ
ไม่ลงไม่ลง
ปาร์ตี้เดทดำๆลูกค้าจ๋าเรียบๆน้ำค่ะออกแนวเซ็กซี่
อ๋อได้อุ้ยเลิศนะตัวนั้นสวย
ก็ได้นะจะบอกให้เลยลูกค้าจ๋าดำๆเรียบๆแบบว่าแบบนี้ก็มีหรือว่าจะเป็นฟุ้งฟิ้งกำมะหยี่ค่ะน้ำค่ะกำมะหยี่ด้านบนอุ้ยตัวนี้เลิศ
อุ้ยตัวนี้สวย
อุ้ยเลิศแท้ อุ้ยตัวนี้อุ้ยอุ้ยอยากลองค่ะน้ำค่ะ
สวย สีแดงแบบแดงแดงค่ะลูกค้าจ๋าแดงสดมากสวยเลยค่ะพี่แอล
สวยมาก ราคา เจ็ดพัน
โอ้โห
ให้เช่าสักสองสามรอบนะก็คุ้มแล้วค่ะ
อ่ะได้เลย ใช่ค่ะ
ก็คุ้มแล้วค่ะลูกค้าจ๋าถ้าเปิดร้านให้เช่านะก็คุ้มแล้วเอายาวๆได้ปะ น้ำค่ะ
อู้ได้
อุ้ยได้นะ
ใส่ส้นสูงได้
ได้นะแต่ว่าเหมาะกับคนสูงๆแบบพี่ค่ะน้ำค่ะ
ได้เลย อ่ะพี่แอลเป็นลูกไม้นิดนึง
อุ้ยได้นะ ลูกไม้สไตล์ผู้ใหญ่ก็ได้
ลูกไม้นิดนึงแต่ว่าอ่าเป็นแบบเซ็กซี่แต่แอบปนหวานนะคือสีหวานมากค่ะลูกค้าจ๋าแต่เซ็กซี่นิดหนึ่งนะคะ
กะ แต่ว่าช่วงนี้เราต้องรีบไลฟ์
อ่ะ
ฟ้ากำลังมา
เปียงเปียง
ตอนนี้ฟ้ากำลังบึมบัมบึมบัมอุตส่าห์แดดอยู่นะนี่แดดจ้านะ
ป้า อุ้ยตัวนี้เป็นงานลูกปัดนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานลูกปัดนะเป็นเป็นลูกไม้นะคะแล้วแต่งด้วยลูกปัดค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยตัวนี้เลิศอ่ะคือเหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่
งานฝีมือนะ อันนั้นงานฝีมือ
detail สวยมาก
มันเป็นยังไงคะเหมือนจะไม่มีอะไร
เหมือนเหมือนเป็นสีเรียบๆสีเรียบสีขาวเรียบๆค่ะแต่พี่แอ๋วคะดูใกล้ๆคือเป็นงานลูกปัด
เขาเรียกว่างานฝีมือเนาะ
เล่นไฟนะตอนกลางคืน
โอ้ กว่าจะได้แต่ละตัวโอ้
ใช่ค่ะเลิศมากตัวนี้
วิ่งข้ามถนนไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
รถเบรกหัวสักหัวตำไปเลย
อ่าไม่เป็นไรอยู่ใต้สิบร้อยไปร้อย
ใช่ น้ำ
ป๊าดส้นสูงนิดหนึ่งจบเลย
ไม่สูงแหละได้
เขาคือเขาไม่เกาะ
มันเกาะได้มันพอดี มันเกาะแต่ว่าพี่รู้สึกไม่ได้ โอ้แต่คิวจะกินล่าสุดน้ำวิอลังการลูกค้าจ๋า
ป๊า ด เลิศนะพี่แอลเลิศมาก
อุ้ยอลังการมากน้ำค่ะป๊าดด้านหลังค่ะตากล้องจ๋าอุ้ยน้ำโลดค่ะ
สวย
อุ้ยอยากได้เองแต่อันนี้รู้สึกขึ้นอีกนิดนึงนะอันนี้มันรู้ได้แต่ว่าอันนี้
เลิศมาก อ่ะ แขนไม่ถึง
มือผสมมือสั่นลูกค้าจ๋ามือสั่นเอาซ้ำนี้พอ
อุ้ยเลิศนะสวย
อุ้ยเลิศนะน้ำต้นทุนต่อชิ้นนะป๊าดน้ำให้เช่าได้
ได้
อกอะเกาะอยู่นะ
ค่ะ
เกาะพอดีเปียนะ
อ่ะ
พอดีเป๊ะบางครั้งลูกค้าจ๋าลูกค้าไปตัดนะรับเชื่อใจได้เลยว่าเจ็ดแปดพัน
ใช่ค่ะ
บางตัวเป็นหมื่น บางตัวสามสี่พันแต่อยู่ในนี้ลูกค้าจ๋าหมดปัญหาค่ะลูกค้าจ๋าต้องไปตัดให้ให้เสียค่าแบบว่าค่าอะไรนะคะค่าตัดที่แพงค่ะน้ำค่ะ
อ่ะ
อยู่ในนี้ลูกค้าจ๋าราคา เจ็ดพัน บาทต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าห้าสิบแปดบาทเท่านั้นได้อีกแล้วเด้ถ้าเปลี่ยนอีกก็ได้อีกน้ำค่ะถ้าเปลี่ยนอีกก็เปลี่ยนได้อีก
โอ้ตัวนี้สวย ค่ะ ไม่ต้องไปแล้ว
น้ำค่ะตัวนี้สวยอ่ะ
รอพี่แอลเปลี่ยนชุดสวย
สวยอ่ะอยากลองตัวนี้อีก
โอ้หนูก็สวยพี่แอลเป็นสีเขียว
อันนี้มันน้ำมันคนละสไตล์นะคะน้ำค่ะอันนี้ปาดนะ
ค่ะ ค่ะ
ปาดยังไม่ได้ลองนะ <laughs> น้ำมาพอเถอะพอเถอะ
อ่ะ
อ่ะมีอีกไหมคะมีอีกไหมอันนี้เราก็ประมาณการนะคะเฉพาะเราถอดออกมานี่หมดเวลาไปแล้ว
เลิศมาก จะ เฉพาะพี่แอลลองนะคะ
หมดเวลาไปแล้วนะลูกค้าค่ะ
แต่ยังสวยอยู่เลยค่ะลูกค้าจ๋าดูสีนะคะ
ไม่อยากไปใช่ไหมคะ
เยอะมากใช่อุ้ยพี่แอ
อุ้ยสวยคือ
ล คล้ายๆสีพี่แอลเลย
คือในหนึ่งในนี้นะลูกค้าจ๋าต้องบอกก่อนนะมีตั้งแต่เพื่อนเจ้าสาวนะ
ป้าหรูอ่ะ ใช่ค่ะ
ออกงานออกรวงออกลาบออกอาจจะออกที่ไหนก็ออกเลยค่ะลูกค้าจ๋าได้หมดเลยค่ะลูกค้าจ๋าดูค่ะความใหม่ของเขาน้ำค่ะ
อุ้ย ป้า
เลิศมากค่ะ
เดี๋ยวจ๋าความอรัง
เลิศจริงอุ้ยน้ำสวย
งานอรังค่ะป้า
มันไซส์ประมาณไซส์ L ทั้งนั้นนะลูกค้าจ๋าอ่ะอันนี้เราประมาณการนะคะส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ใช่ค่ะ
ทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้ค่ะเป็นปาร์ตี้เดทเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัท BUC ราคา เจ็ดพัน บาทค่ะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ ห้าสิบแปด บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook นะคะเว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้าไปดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันทางแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะฝากติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ